สวัสดีค่ะ KK กาญจนา 789 Channel ยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านเลยนะคะ เพื่อนๆค่ะมารับชมคลิป ต้นกล้วยเล็บมือนางด้วยกันนะคะ ก็ต้นกล้วยเล็บมือนางนะคะ เป็น ต้นกล้วยที่นิยมนะคะ มีหายากนะคะเพื่อนๆกล้วยพันธุ์นี้นะคะ เป็นกล้วยที่มีลักษณะนะคะ เหมือนกับนิ้วนะคะของผู้หญิงนะคะเพื่อนๆจะมีลักษณะนะคะเล็กๆนะคะเรียวยาวนะคะตอน กล้วยเล็บมือนางนะคะ นี่ก็เป็นนะคะต้นเล็กๆที่ แตกออกมานะคะเพื่อนๆ กล้วยนะคะจะขยายพันธุ์นะคะด้วยหน่อ เรามาดูนะคะหน่อต้นกล้วย เล็บมือนางนะคะเพื่อนๆ จะมีประโยชน์นะคะ กล้วยเล็บมือนางจะมีประโยชน์นะคะ เวลานะคะผู้หญิงนะคะคลอดลูกใหม่ๆนะคะ ก็จะ เด็กน้อยนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะให้นะคะรับประทานนะคะ กล้วยเล็บมือนางนะคะ เพราะว่ามีวิตามินนะคะ เยอะนะคะมากมายอยู่ในกล้วยชนิดนี้นะคะเพื่อนๆเนื้อของกล้วยเล็บมือนางก็จะเป็นลักษณะที่ออกหนึบๆนะคะเหนียวๆนิดหน่อยนะคะ อร่อยมากเลยนะคะเพื่อนๆต้นนี้นะคะยังเล็กอยู่นะคะเพื่อนๆต้นกล้วยเล็บมือนางนะคะ ส่วนใหญ่ เวลาปลูกขึ้นมาใช้เวลาประมาณ2 เดือนนะคะ2 เดือน 3 เดือนก็จะนะคะได้ผลนะคะต้นนี้จะสวยมากๆนะคะ เราเข้าไปดูนะคะลำต้นของ กล้วยนะคะ เล็บมือนางเป็นกล้วยประจำนะคะ ท้องถิ่นในภาคใต้นะคะของเราไม่ว่าจะเป็นภูเก็ตพังงากระบี่นะคะ สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชนะคะเพื่อนๆทางภาคใต้เป็นที่นิยม และเป็นพันธุ์กล้วยที่หายากนะคะมากๆ เพื่อนๆเรามาดูที่ใต้โคนนะคะของต้นกล้วยนะคะ เล็บมือนาง เป็นต้นเล็กนะคะมากๆเลย นะเขามีหน่อเยอะแยะอ๋อเขาใส่ปุ๋ยให้ด้วยนะคะเพื่อนๆ เขาใส่ปุ๋ยเม็ดสีฟ้าๆนะคะ เลยทำให้ เจริญนะคะงอกงามเลยทำให้นะคะ มีลำต้นนะคะ มีหน่อนะคะ เยอะๆมากมายเลยนะคะ เรามาดูที่โคนต้นไม้อ๋อนั่นไงเพื่อนๆก็จะมีนะคะ ปุ๋ยนะคะเม็ดสีฟ้าๆที่เขาใส่นะคะเพื่อนๆเห็นไหมนะคะ เม็ดปุ๋ยนะคะ เม็ดสีฟ้าๆเขาใส่ เพื่อนะคะให้ต้นไม้งอกงามเจริญเติบโตนะคะเพื่อนๆดูจากด้านล่างนะคะ สู่ด้านบนนะคะลำต้นของ กล้วยเล็บมือนางนะคะเพื่อนๆต้นจะไม่สูงมากนะคะเพื่อนๆน่าจะ ประมาณสัก10 ฟุตนะคะ10 ไม้บรรทัดนะคะเพื่อนๆสังเกตดูว่าใบของเขานะคะสวยงามมากมายเลยนะคะเพื่อนๆสวยมากเลยนะคะ เป็นต้นไม้ที่นะคะ เป็นต้นกล้วยนะคะที่หายากนะคะมากๆนะตอนนี้เคเคก็ จะมาถ่ายนะคะมาฝากเพื่อนๆ เขายังไม่ผสมนะคะเกสรนะคะยังไม่ออกนะคะเพื่อนๆนะคะดอกของต้นกล้วยยังไม่ออกเพราะว่าต้นกล้วยกำลังเจริญเติบโตนะคะสองต้นนี้นะคะ อาจจะเป็นนะคะพี่เป็นคู่แฝดนะคะเพื่อนๆ เป็นพี่กับน้อง <laughs> ต้นกล้วยเป็นพี่กับน้อง อย่าเอาไว้ลูกเสียงดัง นะคะน้องมามาเขาเรียกแมว เขาเรียกแมว เคอยากจะนะให้เพื่อนๆดูว่ามีดอกออกไหมเพื่อนๆยังไม่มีดอกออกนะคะใกล้แล้วนะคะดอก เวลาเขาออกเขาก็จะออกนะคะตรงนี้นะคะเพื่อนๆ กล้วยเวลาเขาจะออกดอกนะคะเพื่อนๆสีสวยมากเลยนะคะเป็นสีชมพูเหมือนสายรุ้งค่ะเพื่อนๆมันออกแดงๆไม่เคยเห็นกล้วยเล็บมือนางนะคะแบบนี้มาก่อนเพื่อนๆตรงนี้นะคะจะเป็นส่วนนะคะของยอดนะคะ ดอกน่าจะออกนะคะภายใน 1-2 อาทิตย์นะคะจากนี้ไปภายใน1อาทิตย์ข้างหน้านี้นะคะเคคิดว่านะคะเขาจะออกดอกนะคะเพื่อนๆ สวยมากๆเลยนะคะเพื่อนๆอาจจะนะคะย้อนแสงเล็กน้อยนะคะเพื่อนๆ สองต้นนี้น่าจะ อายุนะคะไล่เลี่ยกันนะคะเพื่อนๆ ต้นนี้ก็ใกล้จะออกดอกแล้วนะคะเพราะว่า เราจะสังเกตดูที่หน้าทางของเขานะคะเพื่อนๆ จะเป็นสีชมพูนะคะเพื่อนๆเคยเห็นไหมกล้วยเล็บมือนาง ลำต้นส่วนใหญ่จะไม่ใช่สีชมพูนะคะ พันธุ์นี้เป็นพันธุ์ที่แปลกนะคะมากๆเลยเพื่อนๆ นะคะกล้วยเล็บมือนางเป็นกล้วยที่มีประโยชน์นะคะเวลาเด็กเกิดใหม่เขาก็จะนิยมรับประทานนะคะกล้วยเล็บมือนางนะคะ นำไปนะคะ บดนะคะกินกับข้าวนะคะเพื่อนๆนอกจากกล้วยเล็บมือนางแล้วก็จะมีกล้วย พื้นบ้านนะคะเยอะแยะมากมายเช่น กล้วยไข่นะคะเพื่อนๆมีกล้วยไข่ กล้วยขมนะคะก็แล้วแต่ เคก็เดินผ่าน ทุกวันนะคะก็เลยนำมาฝากนะคะเพื่อนๆสวยมากมายนะคะเพื่อนๆจ๋า ก็ ถ้าเพื่อนๆนะคะมีบริเวณนะคะกว้างนะคะมีสวนมีบริเวณกว้างก็สามารถนะคะ ไปหาซื้อนะคะพันธุ์กล้วยนะคะมาปลูกได้นะ นอกจากกล้วยเล็บมือนางนะเดี๋ยวสองต้นข้างล่างก็จะเป็นกล้วยเล็บมือนางเหมือนกันนะคะเพื่อนๆแล้วดูฝั่งนี้โอ้ย้อนแสงนะคะเพื่อนๆต้นเขาก็ใหญ่น่าดู ใบนะคะก็ใช้ประโยชน์ได้แต่ว่า มีความเชื่อนะคะแบบนี้ว่าถ้าหากเรานะคะจะ กินนะคะกล้วยที่จากผลนะคะจะ เราก็ไม่ควรที่จะนะคะตัดใบของเขามาใช้เพราะว่าการที่เราตัดใบนะคะมาใช้ ทำให้นะคะกล้วยไม่สามารถที่จะออกลูกได้นะคะเพื่อนๆสองต้นนี้นะคะก็ต้นเล็กนะคะเพื่อน นี่ก็กล้วยเล็บมือนางเหมือนกันนะคะเพื่อนๆนะคะ วันนี้จะเสนอนะคะกล้วยเล็บมือนางนะคะอย่างเดียว สองต้นนี้จะสวยนะคะมากๆเลยนะคะเพื่อนๆนะคะ นอกจาก กล้วยนะคะ นอกจากกล้วยเล็บมือนางก็จะมี กล้วย ฝั่งนี้ก็จะเป็นกล้วยน้ำว้านะคะเพื่อนๆนี่จะเป็นกล้วยน้ำว้า คำว่ากล้วยเพื่อนๆมีประโยชน์นะคะมากๆเลย แต่พี่เคเคก็จะน่าพาเดิน ต้นนี้ก็ เขาใส่ปุ๋ยค่ะเพื่อนๆ ใส่ปุ๋ยนี่ไงปุ๋ยเม็ดสีฟ้านะเพื่อนๆใส่ปุ๋ย ก็จะทำให้นะคะต้นกล้วยนะคะเจริญงอกงาม เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้ ก็จะมีนะคะฝนตกนะคะเยอะแยะมากมายนะคะเพื่อนๆมีฝนตกเยอะนะคะที่ภูเก็ต ทำให้ ต้นกล้วยนะคะงอกงามนะเพื่อนๆดูต้นนี้สิ นี่ก็เป็นต้นกล้วยน้ำว้านะคะเพื่อนๆเป็นกล้วยน้ำว้า สวยนะคะเพื่อนๆสวยมาก อุดมสมบูรณ์ นะคะ ต้นนี้ก็สวยค่ะเพื่อนๆนะคะต้นกล้วย ก็ขอขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ KK กาญจนา789 Channel ด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะมีความสุขนะคะกับการรับชมนะคะต้นกล้วยนะคะแล้วก็ต้นกล้วย เล็บมือนางนะคะ เคเคต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงเพียงแค่นี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ